คนวันนี้เราได้ผลอะไรมาก็ไม่รู้คล้ายๆ Moon Blossom เรามาปลูกกันเถอะ จึง เร็วไปจวดๆเลย basic 1เอ้ย basic 5เลยกัน master 1เพื่อความไม่ให้เสียดายก็เก็บก่อนนะทุกคน แล้วจากนั้น ก็ไปด้วย water can ลาดไปจวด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  เร่งเวลา รอ น้องน่าจะโตช้านะทุกคน โตแล้วเนี่ย ต้นถาวรเหรอหรือว่าต้นชั่วคราว เราตรงนี้แหละ นี่ น้องโตแล้ว จวดจวด รอกันจ้ะ โอ้ย น้องกบ น้องกบมาอยู่ที่เรา นอนดูผล เนี่ย คล้ายๆ Moon Blossom นะ ทุกคนเน็ตจะหมดแล้วน้องโตเร็วๆหน่อยสิ ตีแบบลูกโตช้ามากเนี่ย ต้นใหญ่หรือต้นเล็กทุกคน น่าจะขายได้แพงอยู่เลย รอ เสียงฝนตกนิดนึงนะ อุ้ย เอา แล้วตรงนี้ทุกคน แล้วเราจะทำยังไง โอ้ my god โอ้ยเป็นหวัด โอ้ย ลามพื้นเต็มเลย เร่งการเจริญเติบโต โอ้